สายชาไทยห้ามพลาดวันนี้คุณยายบุญช่วยจะพามาชงชาไทยเอาไปขาย เพื่อต่อยอดแล้วก็ทำง่ายขายดีมีกำไรนะคะทำง่ายๆได้ที่บ้านด้วยชาไทยของคุณยายบุญช่วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องสลัดคุณยายบุญช่วยน้ำสลัดที่ช่วยคุณทานผักง่ายขึ้น วันนี้นะคะ คุณยายบุญช่วยนะคะ จะมาสอนวิธีการชงน้ำชาไทยนะคะ เพื่อเอาไปใส่จัดเบรกนะคะ หรือว่าไปใส่นะคะไปขายได้นะคะ ตามตลาดทั่วไปเนาะนะคะ บอกเลยว่าอร่อยนะคะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีไม่ยากเลยนะคะอันดับแรกเลยนะคะผงชาสำเร็จรูปนะคะ ของคุณยายบุญช่วยค่ะ จะบอกเลยนะคะว่าเป็นผงนะคะ ผงชานะคะที่เข้มข้นนะคะซองเนี้ยนะคะห้าร้อยกรัมสามารถชงได้หกสิบขวดเลยนะคะ เรามีวิธีการบอกด้วยนะคะ แล้วก็บอกสูตรด้วยนะ บอกเลยนะคะว่ามีทั้งชาไทยแล้วก็ชาเขียวนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมีเครื่องกรองชาตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาดหนึ่งลิตรนะคะ ก็สามารถที่จะกรองชาได้ง่ายๆเลยนะคะ และต่อมาค่ะก็คือน้ำเดือดนะคะ น้ำร้อนจัดเลยค่ะ เราจะใช้ในปริมาณที่ แปดร้อยมิลลิลิตร นะคะอ่าและนี้ค่ะก็คือจะเป็นนะคะผงนมนะคะต่างๆนะคะ ที่เราปรุงไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ค่ะวิธีการทำนะคะ เราก็จะตวงชาขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ นี่เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่นะคะผงชาลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำร้อนจัดเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ให้ท่วมชาเลยค่ะ ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะนะคะ เราก็ปิดเลยค่ะ อ่าปิดแค่นี้นะคะ หมักชาไว้นะคะสัก หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามารอเวลากันนะคะ ค่ะ เมื่อเราหมักชาเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมากรองชากันค่ะ ค่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆกดลงไปแบบนี้ นี่นะคะ ตัวชาก็จะค่อยๆหล่นลงไปข้างล่างเนาะ แบบนี้ อ่า เราก็จะเทนะคะ ชานะคะลง นี่ลงในนี้เลยนะคะนี่ อันนี้นะคะไว้ทำแบบพวกจัดเบรกนะคะ หรือไปขายได้เลยนะคะ จะบอกว่าสูตรนี้เป็นอะไรที่อร่อยเข้มข้นแล้วก็หอมมากๆนะคะ ชาของคุณจะเป็นเอกลักษณ์ นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะกวนเลยนะคะ อัตรานะคะส่วนผสมนะคะจะมีบอกนะคะ เราจะมีสูตรบอกเนาะนะคะ อันนี้เมื่อลูกค้านะคะสามารถนะที่จะสั่งซื้อแล้วนะคะ เราก็จะมีสูตรให้ด้วยนะคะ กับการที่ไปชงชาเนาะ นะคะ แบบนี้ อย่างวันนี้นะคะ เราไปขายที่ตลาดนัดกันนะคะ เราก็จะชงนะคะ สดวันต่อวันนะคะ สามารถทำไปขายหรือทำจัดเบรกได้เลยนะคะสายชาไทย lover นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ นี่หอมมากๆค่ะ อ่าพอเรากวนนะคะให้เข้ากันแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมากรอกใส่ขวดกันนะคะ ปริมาณนะคะก็จะได้เท่านี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมากรอกนะคะ ใส่ขวดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ หรือว่าสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่ที่ร้านเรานะคะก็จะกรอกแบบขวดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ค่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาทำการกรอกน้ำชากันนะคะ ใส่ขวดค่ะ อันนี้จะเป็นขวดขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แบบนี้นะ นะคะ แล้วก็มากรอกใส่ไปเลยค่ะ นี่นะคะกรอกไปเลยค่ะ สีสวยนะคะ แล้วก็หอมอร่อยมากๆค่ะ จะชงไว้ทานเองนะคะ หรือว่าจะชงไว้ขายนะคะ ก็ได้เลยนะคะ กับผงชานะคะสำเร็จนะคะ ของคุณยายบุญช่วยนะคะ นี่ อ่า
พอดีเปรี้ย
พอดีเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเติมให้อีกนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้เป็นสัดส่วนนะคะที่อร่อยนะคะ แล้วก็กลมกล่อมนะคะ เซตหนึ่งนะคะ ก็จะได้หกขวดนะคะ แล้วก็มาปิดฝาค่ะ
ห้าสิบกรัม ชาใบชาห้าสิบกรัม
อ๋อ ใบชาห้าสิบกรัมนะคะ
เพราะฉะนั้นถุงเนี้ยก็สิบสิบ
อู้
สิบเซต
ก็สามารถนะคะที่จะทำได้นะคะ
หกสิบ
ก็เซตหนึ่งนะคะห้าสิบกรัมเนาะ เราก็สามารถนะคะที่จะทำได้ขวดแบบนี้นะคะหกสิบขวด
หก ห้าสิบกรัมหกขวด
ห้าสิบกรัมหกขวดก็ห้าร้อยกรัมก็ หกสิบขวด
Yes.
นี่นะคะ นี่ ขวดที่เราใช้นะคะ เราใช้ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆขายนะคะ ใบชาหนึ่งเออใบชาหนึ่งซองเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ทำขายในหกสิบขวดเนาะหกสิบสมมุติขายขวดละยี่สิบนะคะ ได้หนึ่งพันสองร้อยบาท นะคะ คือมันเป็นมูลค่าที่แบบว่ามันเพิ่มยอดขายให้เราได้นะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นใบชานะคะของคุณยายบุญช่วยเนาะ ใครสนใจนะคะ ก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจสลัดคุณยายบุญช่วยนะคะ Shopee หรือว่า TikTok ได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ วันนี้คุณยายบุญช่วยลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ